มากไปด้วยความสามารถนะคะทั้งด้านการแสดงและเป็นดีเจอีกด้วย และคุณ Yaya อุรัสยาสเปอร์บันค่ะ ดาราสาวสวยซุปเปอร์สตาร์นะคะโด่งดังมากในปัจจุบัน โอ้โห สวยหล่อทั้งคู่เลยนะคะ เอาละค่ะ ก็ทั้งสองคนก็เป็น Ambassador นะคะของทาง Uniqlo ช่วงนี้ยืนด้วยกันดีไหมคะ จะได้ให้ท่านสื่อมวลชนเก็บภาพกันสักนิดนึงนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นเห็นไหมคะ ชายใส่ก็ได้ หญิงใส่ก็สวยนะคะ เรื่องของราคาเหมาะสมดีไซน์ที่เก๋นะคะ คุณภาพนี่ เป็นที่หนึ่งเลยนะคะเขาใส่ใจเรื่องคุณภาพมากๆท่านสื่อมวลชนถ้าเก็บภาพกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วงต่อไปค่ะ ดิฉันต้องขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญผู้บริหารขึ้นมาถ่ายรูปกับคุณโดม แล้วก็น้อง Yaya นะคะ And now I'd like to call upon the management to the stage for a picture of World แห่งนี้ สาขาแรกในไทยและสาขาที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia อีกด้วยนะคะ พื้นที่นี่โอ้โห มหาศาลให้เดินเลือกซื้อกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ มีห้องลองมากมาย 20 กว่าห้องนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องมานั่งรอ แถมมีการแจกของอีกด้วย สินค้าก็ราคาพิเศษจัดโปรโมชั่นแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ ให้fashionista ในไทยได้มาลองสวมใส่ Uniqlo นะคะ แต่ใครที่รู้จักอยู่แล้ว
ไปไหนต่อคะ เดี๋ยวลงไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวขึ้นมาอีกตอนเช้าเนาะ เดี๋ยววันที่ 15 ลงมาได้แล้ว ขอถ่ายรูปด้วยนะ